ถ้าคุณเห็นคลิปนี้มีใครบางคนกำลังคิดถึงคุณอยู่แน่นอนนะคะ เพราะว่า คุณเนี่ยมักจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยค่ะ มันทำให้เขาเนี่ยอดคิดถึงคุณไม่ได้ บางคนเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ไปเอาใจใส่เขานะคะ แต่ว่าเขาเห็นจากพฤติกรรมการกระทำของคุณกับคนอื่น เขาก็ชื่นชม คิดถึงคุณ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์อะค่ะ หน้าตาน่ารัก หรือว่ามีพลังดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอะ ก่อนนอนก็ต้องนึกถึงคุณ บางทีตอนนี้อาจกำลังส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะ มาดูกัน พลังงานความรัก ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้เนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่ เหมือนกับคนมาเห็นคุณน่ะ แล้วก็รู้สึกถึงพลังงานดีๆที่คุณสื่อออกมาค่ะ ทำให้เขาเนี่ยตกหลุมรักคุณ บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก บางคนอาจจะเป็นคนที่มาส่องคุณก็ได้นะคะ เขารู้นะว่าคุณเคยเจออะไรมา คุณดูเป็นคนร่าเริง สดใสมีความสุขก็จริง แต่ว่า เขารู้ว่าคุณเนี่ย ไม่ได้เปิดใจ 100% นะคะ มันเหมือนคุณร่าเริงจากข้างนอก แต่ว่า คุณมีอะไรบางอย่างเก็บเอาไว้อะค่ะ ความผิดหวังเสียใจที่เคยเกิดขึ้นในอดีตอะ หรือเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจบไปอะ มันทำให้คุณยังติดอยู่กับภาวะนั้นแล้ว คุณดูจะไม่ยอมเปิดใจง่ายๆนะคะ เนี่ย เหมือนกับ การเข้าใกล้คุณน่ะมันยากนะ ทั้งที่คุณดูเป็นคนสดใสร่าเริง หรือว่า มีพลังงานที่ดี แต่ว่าการที่จะเข้ามาใกล้คุณน่ะ ยาก คุณดูไม่เชื่อใจในความรักสักเท่าไหร่ เขารู้สึกถึงขนาดนั้นนะ The Moon The Sun คุณเหมือนมีพลังงานสองอย่างมันมาด้วยกันอยู่ตลอดเลยอะ คือดูเป็นคนที่ลึกลับในบางมุม ที่บอกว่า เหมือนจะเข้าถึงง่าย มีความเป็น The Sun เนาะ แต่บางทีเข้าถึงยาก ลึกลับ อย่างที่ว่าค่ะ มันเป็นไปได้ว่าคุณมีพลังงานของการที่ใจดี มีเมตตา หรือว่าการที่คน เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ คุณจะ ร่าเริงสดใสอยู่กับเขาได้ค่ะ แต่ว่าเขาจะรู้สึกได้ว่าคุณจะไม่ให้เขาเข้ามาใกล้มากเกินเส้นที่คุณกั้นเอาไว้อะค่ะ เนี่ย มาส่องอยู่ตลอดเลย เขาก็เลยรู้ว่าคุณเป็นยังไงอะค่ะ คุณน่าจะเคยเจออะไรมาทำให้คุณ ไม่ค่อยยอมเปิดใจเท่าไหร่ แต่ก็เสน่ห์แรงนะ <laughs> ขนาดไม่เปิดใจคนยังแบบ มาตามดูขนาดนี้ คำแนะนำจากไพ่โอ้โห ไม่จะบอกคำแนะนำยังไงนะคะคือคุณมีความแบบ คุณมีความฮอตที่ <laughs> ตอนนี้เนี่ยนอกจากคนนั้นที่มาส่องคุณคิดถึงคุณนะคะมันมีคนเก่าที่มาส่องมาคิดถึงคุณด้วยคิดถึงความหลังดีๆสิ่งดีๆอ่ะ อยากจะเป็นคนรักกับคุณเหมือนเดิมนะคะอยากจะมีความสุขมากๆเหมือนตอนที่มีคุณ อันนี้พลังงานคนเก่าคนใหม่ก็อยากเป็นอย่างนี้ค่ะอยากจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณน่ะ ถึงจะรู้ว่าคุณยังไม่ค่อยจะเปิดใจเท่าไหร่รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดูเข้าถึงคุณยากจังเลยอะแต่อยากจะมาเป็นอย่างนี้นะคะ พลังงานคนใหม่ก็มีพลังงานคนเก่าก็มาเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยคนคิดถึงเรื่องเก่าๆที่เคยมีกันมาดีๆกันมาค่ะ คำแนะนำก็คือให้คุณน่ะ สวยๆหล่อๆนิ่งๆเอาไว้ค่ะ ให้เขาวิ่งไล่กันบ้างก็ดีนะคะมันเป็นพลังงานของคนที่ สุขุม นะคะนิ่งค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนนะคะ เขาจะไม่ค่อย คือพลังงานของ ราชาเหรียญน่ะจะเป็นพลังงานของความนิ่ง ค่อยๆมองค่อยๆวางแผนค่อยๆเลือก ในเมื่อเราฮอตขนาดนี้เราค่อยๆเลือกได้นะคะ อาจจะต้องฮีลใจเรื่องพลังงานเก่าที่เราเคยเสียใจบางอย่างมาก็ได้ค่ะเราไม่ต้องรีบร้อนในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะไม่เป็นไรเนี่ยมีแต่คนเข้ามาเนาะ แล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขกับความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะมันก็อยู่ที่คุณจะเลือกอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ไม่ต้องรีบให้เขาดิ้นกันไป <laughs> นะ คนใหม่ก็ค่อยๆดูคนเก่าก็คิดดีๆเนอะถ้าเกิด มันไปแล้วการกลับมาเนี่ยมันคุ้มค่าไหมหรือดีไหม นะคะใช้เวลาในการตัดสินใจได้เนี่ยมันเป็นการใช้ความสุขุมรอบคอบในการตัดสินใจค่ะเป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะก็มีคนคิดถึงคุณอยู่แน่นอนไม่ใช่แค่คนใหม่ด้วยคนเก่าก็คิดถึงนะ เราฮอตมากเราเลือกได้นะคะใช้เวลาในการเลือกแล้วก็มีความสุขกับความพร้อมสมบูรณ์ของคุณเองเนี่ยนะ ไม่ต้องรีบนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าลืมพิมพ์รับคำทำนายแล้วก็กดติดตามครูหนุน Tarot and Runes เป็นค่าครูด้วยนะคะสาวๆหนุ่มๆฮอตทั้งหลายของแม่หมอ